สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ตอนนี้ก็ตี 5หอบเลยพี่น้อง แล้วพาพี่น้องเบิ่งอย่างครับ หอบหอบหอบ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ครับ ยามคืนเนาะมันอาจจะมืดมืด มัว เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนนี่พี่น้อง กระพงไง ไปตักมาเมื่อกี้ครับนี่บ่ ป่ามันน้ำมันหน่อย โอ้ยอ้วนตึบเลย โอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เมื่อต่ำก็8หรือ10นี่แหละครับ เดี๋ยวแจ้งๆผมจะว่าจะช่างสั่งให้เบิ่งครับ มันมี2ตัวครับเห็น2ตัว นอนคู่กันเลยดักแต่ตัวเดียวเดี๋ยวจะน้ำอีกตัวหนึ่งครับปล่อยว่าไม่ได้ครับว่ายตาย โอเคครับเดี๋ยวผมลุยก่อนเพราะว่าบ่มีคนถ่ายกล้องเลยครับมันมืด อยู่กลางน้ำ ครับพี่น้อง นอนเอกเลกอยู่นี่ ในกระมังนี่ โคตรจองงเดี๋ยวจะชั่งอยู่ครับ นี่ไม่คุ้มเลยครับพี่น้อง เบ็ดผมหักครับ3ท่อนเลย แย่เลย เพราะว่าผมเอาเบ็ดไปด้วยเอาไว้ในเรือแบบนี้ผมเอาสวกตักเอานะตักปลานะที่แรกผมจะเอาเบ็ดนี่เกี่ยว ใส่3ทางเกี่ยวหลังเกี่ยวอย่างขึ้นมานะ วันนี้ผมไปตักสวกตัก หัก3ท่อนเลย1,000 กว่าบาทคุ้มบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะชั่งให้เบิ่งครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับพี่น้องครับ ชั่งแล้วครับเอาแต่ชั่งใหญ่มาชั่งครับ นี่9 โล 4 ขีด9 โล 4 ขีดครับเกือบครึ่งเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะไป ตกปลาที่อื่นต่อครับไปนี่ อีกตัวนึงเอาไม่ได้ซ้ำ เอาบ่ได้เลยตัวนึงแล่นหนีคันเบ็ดผมหักเลย ทลาดเอาอันคันสวกไปตักเอาคันเบ็ดเจ้าของหัก3ท่อน เสียดาย ครับพี่น้อง ผมว่า ได้ปลากระพงตัวนั้นแล้วก็9 โลครึ่งแล้วก็ว่าจะไปตกปลาข้างนอกบ่ได้ไปครับ ผมเฝ้าทาเฝ้าปลาของเจ้าของเมื่อมือยายมันตายแดด บ่ได้ไปสุดท้ายก็บ่ได้ได้มาได้อีกคืนหนึ่งครับเนี่ย คืนนี้คืนที่2ครับผมไป พายเรือไปหาเบิ่งอีกได้มาอีกครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่ามันหนังจอยครับมันน้ำมันตื้น มันขึ้นกินเหยื่อบ่ได้มันไล่เหยื่อบ่ได้ครับ ท้องเกี่ยวมันเลย2ตัว ไปครับพาไปเบิ่งครับ ยังมืดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอากำมังเนี่ย มันก็ใส่มาครับโอ้นั่นมัน อันนี้คือแคมป์คนงานด้วย ป่าไผ่ ต้องถ่ายซุ่มนี่ตื่นก่อนครับว่าท่านผมมีคนหามซอยครับ น้อง ท่านนี่ตื่นอยู่ เฮ้ยฮะ พี่น้อง อยู่ในเรือพุ่น3 ตัวครับ3 ตัวเลย ผมบ่มีคนใดถ่ายรูป ถือกล้องให้ครับมันอยู่ในน้ำ <laughs> เพราะผมตื่นแต่ตี 4ละ ใครอยู่วันนี้มีลมครับ เมื่อกี้ฟ้าเหลี่ยมอยู่พูนปั๊บหนึ่ง มาที่เถิดฝนเลย ปลาตะเพียนเหลือหลายครับปลาตะเพียนมีตัวใหญ่เลย ตัวละ3 ขีด 4 ขีด 5 ขีดตัวละโลก็มีครับ ปลานิล น้ำเหลืออยู่30 เซน40 เซนนี่แหละ มันอยู่ได้จังไดครับพี่น้องนี่ ผมตักได้ง่ายๆเลยเอาสวกตักเอาเลยมันบ่ดิ้นบ่หยังเลยคือว่ามันพร้อมตายแล้วนะ มันบ่ไหวแล้ว คือมันบ่ไหวแล้วตอนนี้ นี่ผม ตื่นเช้าซุมื้อนะมาเบิ่งนะผมก็เฝ้าระวังนะเพราะว่าผมก็เคยมีประสบการณ์ เลี้ยงมาหลายปีแล้วเลี้ยงมาเกือบ10 ปีแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวถามมาซอยกันครับเพราะท่านได้ตื่นอยู่ ครับเอาคืนได้ดีกว่าครับ ยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวผมจะพายเรือดูอีกรอบนึงนะครับ ฮะ <laughs> พี่น้อง มันมีตัวอ้วนตัวหนึ่ง ตัวนี้อ้วนครับ ตัวนี้อยู่ได้ ประมาณ5 โลครับ ตัวนี้น่าจะ4 โล 4 โลครับ เดี๋ยวพี่น้องมันก็คักครับนี่ ตัวนี้5 โลได้มันคดจะงงเนี่ย ได้นะ5 โลกว่าๆนี่แหละ ตัวนี้ประมาณ4 โล 3 โลกว่าถึง4 โลตัวนี้ได้4 โลได้ตัวนี้อ้วนตัวนี้ผอมนี่ท้องกิ้วครับพี่น้อง ตัวนี้อ้วนอยู่ตัวนี้อ้วน ตัวนี้ผอมนี่สังเกตดูท้องครับ ตัวนี้ผมก็จะไปให้ คนดูแลสถานที่ ตัวนี้ก็จะเก็บไว้กินครับ เนื่องจากมันผอม ผมผอมไม่ใกล้เขาหรอกครับ ตัวนี้ เก็บไว้กินเหมือนกันครับเพราะกระพงถูกมาก เก็บไว้ลูกกินครับ ไปขายก็ ไม่ได้ถูกครับ โอเค โอ้ กล้องไม่ชัดกล้องไม่ชัด นี่ <sighs> ล่าเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าละสายแล้ว สายคักแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวมายืนเบิ่งอีกรอบนึงครับสังเกตการณ์อีกรอบนึง เผื่อมันเหลือหรือว่า มันยังไงเดี๋ยวมันตายครับ เพราะว่าปลาพวกนี้ตายแล้วมันข้างในมันเน่าครับพี่น้องมันจะเน่าแล้วมันก็จะ กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ก็ละ โอ้น่ากังวลครับพี่น้องเสียดายของนะถ้าปลารุ่นนี้ตายมันค่อนข้างหลายบาทนะพี่น้องนะ ถ้าตายมาใหม่ๆก็เห็นกับใครเนี่ยอยู่กันตายร้อยแล้วกินบ่ได้เหม็น โอเคครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ